สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมพาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City คันนี้ Honda City Sedan นะคะ รุ่นเริ่มต้น S C V T สีขาวทาเปต้าค่ะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สีนี้ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะคะ และในรุ่นนี้มีให้เลือกซื้อด้วยกันทั้งหมด สี่ สีค่ะ สีนี้สีขาวทาเฟต้า และอีก สาม สีนะคะ สีเงินลูน่า สีเทาโมเดิร์นสตีลนะคะ ไม่ต้องเพิ่มค่าสี และอีกหนึ่งสีกับสีดำคริสตัล เนื่องจากสีดำเป็นสีมุกนะคะ มีค่าสีสำหรับท่านใดที่เลือกซื้อสีดำ เพิ่มค่าสี หกพัน บาทค่ะ คันนี้เมเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าโดยการขึ้นรถเทรลเลอร์สไลด์จัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ฤกษ์ดีวันพรุ่งนี้ค่ะ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คันนี้เป็นการซื้อขายผ่านออนไลน์นะคะ ลูกค้าทักแชทมาทางเพจเซลเมโคราชฮอนด้า อยู่ต่างประเทศค่ะ แต่ว่าใช้ชื่อคุณแม่ซื้อนะคะ คุณแม่อยู่ที่ไทย ไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยก็นัดหมายวันส่งมอบค่ะ ชำระค่าใช้จ่ายก่อนส่งมอบหนึ่งวันนะคะ แล้วก็เทรลเลอร์ที่จอดอยู่ด้านนู้นนะคะ สองคัน ก็จะเตรียมขึ้นเทรลเลอร์ แล้วก็จัดส่งถึงบ้านลูกค้าในวันพรุ่งนี้เช้าค่ะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้าง เรียกว่าจัดเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้เมย์มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นจากฟิล์ม ฟิล์มคันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิกของ สาม เอ็ม ค่ะ เป็นเกรด S Edition นะคะ ราคาไม่เบานะคะสำหรับฟิล์มเบอร์นี้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นรายการแถมนะคะ ลูกค้าเลือกบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ เจ็ด ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ สาม เอ็ม นะคะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กลายนี้เรียกว่า เจ็ดร้อย ซี ค่ะ เป็นแม็กของโมดูโล เป็นแม็กของ Honda แท้นะคะ ขอบ สิบห้า นิ้วค่ะ เป็นรายการแถมนะคะสำหรับล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะคะ ยางจะใช้ยางติดรถยนต์จากโรงงานนะคะ ตัวเดิมเปลี่ยนเฉพาะล้อแม็กให้นะคะ ยางจะเป็นของ Maxxis ค่ะ ขนาดของยางนะคะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ ในส่วนของยางนะคะ Honda รับประกันคุณภาพของยางให้ไม่เกิน สอง ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าคันนี้ดีไซน์สปอร์ตเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มด้านข้างนะคะ ตรงนี้ในรุ่น S ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งเพิ่มเป็นของ Honda แท้นะคะ เปลี่ยนสวิตช์ก้านไฟให้ด้วยนะคะ สามารถควบคุมการเปิดการปิดที่ก้านไฟได้เลย แบบเดียวกับรุ่น อาร์ เอส ค่ะ เป็นของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ทุกชิ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ด้านหน้าติดตั้งสเกิร์ต สเกิร์ตชิ้นงานชิ้นนี้เรียกว่าโมไอค่ะ ทำสีดำเงานะคะ เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว ติดอยู่ใต้กันชนด้านล่างของกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้สเกิร์ตหน้าค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะเป็นดีไซน์ของโมดูโลค่ะ ทำสีเดียวกับตัวรถ รถเป็นสีขาวนะคะ ก็จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำเงาค่ะ ชิ้นงานของสเกิร์ตด้านข้างจะมีโลโก้ของคำว่าโมดูโลติดตั้งอยู่ด้วยนะคะ แสดงความเป็นชุดแต่งแท้ของ Honda ค่ะ ถ้าไม่แท้ติดตั้งไม่ได้นะคะสำหรับคำว่าโมดูโลขยับขึ้นมาด้านบนกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้า แบบโครเมียมพร้อมกับคำว่า City นะคะ อยู่ที่ชิ้นงานของคิ้วด้านนี้ด้วยนะคะ เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ คิ้วกันศาสตร์สี่ประตูนะคะ เช่นเคยค่ะ ติดของแท้ให้อยู่แล้วนะคะสำหรับคิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่ประตูค่ะ คิ้วกันศาสตร์ราคาซื้อขายนะคะ ถ้าสั่งจากห้องอะไหล่ Honda นะคะ ราคาเท่ากันทั่วประเทศ สองพันยี่สิบสาม บาท อ๋อขออภัยค่ะ สองพันสามสิบสาม บาท สั่งซื้อได้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้ของแท้ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ห้องอะไหล่ศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศค่ะ แต่ถ้าซื้อรถกับเปมีแถมให้นะคะ รับเป็นของแท้ไปเลยสำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์หลังแบบโมไอ ชิ้นงานโมไอจะเป็นแบบแนบแต่ว่ายกตรงขอบปลายนะคะ ตรงนี้นิดหนึ่ง ที่สปอยเลอร์ไม่มีไฟเบรกนะคะทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนั้นก็เตรียมส่งมอบนะคะ ไปแล้วหนึ่งคันสำหรับ Honda Jazz นะคะ กลับมาที่คันนี้ของเรากันต่อนะคะ ด้านหลังค่ะ ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์ส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลังนะคะทำให้กะระยะด้านหลังได้นะคะ ป้องกันการชนด้านหลังนะคะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ชิ้นงานด้านหลัง เป็นดีไซน์แบบท่อคู่แต่ว่า ไม่ใช่ท่อจริงนะคะเป็นแค่ดีไซน์ของตัวสเกิร์ตเท่านั้น เรียกว่าสเกิร์ตแบบโมไอค่ะสำหรับด้านหลังนะคะชุดนี้ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากๆนะคะสำหรับลูกค้าของเมย์ เพราะว่าดีไซน์สปอร์ตมากนะคะแล้วก็ติดตั้งโดยช่าง Honda สีของสเกิร์ตด้านหลังนะคะทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงาแล้วก็เป็นท่อคู่ แบบโครเมียมค่ะ ไฟด้านหลังนะคะส่องสว่างชัดเจนนะคะไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินนะคะไฟ ไฟด้านหลังชัดเจนมากๆค่ะ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของ Honda City นะคะ เสาอากาศครีบฉลามด้านบน เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งจากโรงงานค่ะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะสามารถเลือกเติมได้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าสูงสุดที่ อี ยี่สิบ ค่ะความประหยัดสูงสุดของคันนี้ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะประหยัดมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะมาด้วยกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี วี เทค Turbo หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะเรียกได้ว่าทั้งแรงและประหยัดนะคะสำหรับ Honda City ตอบโจทย์สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งนะคะคันนี้ราคาไม่ถึง หกแสน บาท มีน้องหมามาอย่านะ พี่เมย์รีวิวอยู่ อย่า อย่ากัดนะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้า เมื่อเปิดไฟทุกอย่างครบหมดแล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ไฟหน้าไฟหรี่ไฟตัดหมอกนะคะสำหรับรุ่นนี้ท่านใดสนใจนะคะสามารถทักแชทสอบถามเมย์ได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างค่ะ ภายนอกที่ว่าสวยแล้วเดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างค่ะ เปิดประตูออกมานะคะประตูเปิดได้กว้างสามารถขึ้นลงได้สะดวกนะคะ สครับเพจหรือว่าคิ้วบันไดนะคะแบบ แอล อี ดี ค่ะมีไฟนะคะตัวนี้ เป็นของแท้ของ Honda ราคาไม่เบาเลยทีเดียวนะคะชิ้นนี้นะคะมีชุดนี้มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะคะเป็นของแท้ราคา สี่พันเจ็ดร้อยแปด บาทแต่ว่าเซตนี้เมย์แถมให้นะคะ แป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ แบบโครเมียมเป็นของแท้ของ Honda รายการแถมเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้คันนี้ติดตั้งไฟส่องเท้านะคะ เป็นของแท้เช่นเดียวกันนะคะ แสงจะเป็นสีขาว เป็นรายการแถมค่ะ เบาะหนังนะคะ คันนี้เดิมเป็นเบาะผ้า คันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ เลือกสีดำ ตะเข็บสีแดง เมย์ออกบัตรรับประกันให้ เจ็ด ปีเต็มติดตั้งที่ศูนย์นะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยทำงานได้ปกติ เมย์รับประกันให้ สาม ปีเต็มค่ะ ลูกค้ามั่นใจสบายใจได้นะคะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เมนูเป็นภาษาไทยและมาพร้อมกับกล้องสองภาพด้านหลัง มีเส้นกะระยะให้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่เกียร์ อาร์ นะคะ หรือว่าเกียร์ถอยหลังเนี่ย ภาพจากกล้องก็จะมาแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงแบบนี้ พร้อมกับเสียงเซ็นเซอร์ สักครู่นี้ที่ร้องตีดนะคะ ทำงานร่วมกัน เราสามารถมองเห็นทั้งภาพได้ยินทั้งเสียงขณะที่เราถอยหลังนะคะ เพิ่มความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้น เราคิดว่าปลอดภัยแน่นอนขณะที่เราถอยหลังเข้าซอง หรือว่าถอยหลังกับรถอะไรพวกนี้นะคะ ก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ มือจับประตูภายในนะคะ มือเปิดประตูในรุ่น S จะเป็นสีดำค่ะ เบาะที่เราเปลี่ยนให้จะเป็นแค่ตัวหุ้มนะคะ เราถอดเบาะผ้าออกแล้วก็หุ้มหนังให้ใช้เบาะตัวเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเบาะให้นะคะ สำหรับด้านหลังก็เปิดประตูได้กว้างค่ะ ขึ้นลงได้สะดวก สครับเพจหรือว่าคิ้วบันไดด้านหลังจะไม่มีไฟนะคะ จะเป็นชิ้นเล็กกว่าด้านหน้า แต่ว่าป้องกันรอยขีดข่วนเวลาที่เราก้าวขึ้นรถได้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นชุดแต่งที่ถูกติดตั้งทั้งหมดในรถยนต์ Honda City คันนี้นะคะ Honda City S C V T สีขาวทาเฟต้าของลูกค้าเมย์เองนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะได้แบบนี้ อยากจะได้แบบคันนี้นะคะ ก็สามารถทักแชทสอบถามเมย์ได้นะคะ สอบถามได้โดยตรงเพราะว่าเมย์ตอบเองทุกแชทนะคะ ยังไงสนใจก็อย่าลืมทักไปที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรือเร่งด่วนยังไงนะคะ ก็แอดไลน์ได้ค่ะ เป็น ไอ ดี นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ สะดวกยังไงก็ทักแชทหรือแอดไลน์นะคะ หรือท่านใดอยากจะแวะมาชมรถที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถนัดหมายล่วงหน้าก่อนได้นะคะ เมย์ประจำอยู่ที่โชว์รูมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวัน โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันนะคะ ที่เดียวนะคะ เมย์อยู่ที่นี่ที่เดียว เพราะฉะนั้น ยังไงถ้าจะเข้ามาชมรถก็ขออนุญาตนัดหมายเมย์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเมย์เข้ามาอยู่รอพบนะคะ จะได้ไม่ไม่ต้องเสียเวลารอเมย์นานนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ในคลิปถัดไป จะเป็นรถยนต์ Honda รุ่นไหนสีอะไร ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ทุกๆคลิปตั้งใจทำนะคะ แล้วก็นอกเวลาด้วย อันนี้เลิกงานแล้วมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ